เฮ้ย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 อยู่นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้องหลงจะทำเฮ้ยใจเย็นๆกูด้านกับมามือแล้ว นั่นกับมามือแล้ว
เหมือนมา อุ้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดนะเว้ย เมื่อจะจีโก้ปะ น้องหลงใจเย็นๆวะเลนเนอร์เลนเนอร์เด็ก เฮ้ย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  หยุดนะเว้ย หยุดเล่นนะเล่นเล่นนี่นี่
Ada kecil ku.
บอกแล้วอย่าเข้าไปเลนเนอร์เด็กเลนเนอร์เด็ก
มี กระปือกว่าไม่ซาจะ
น้องบอกว่าน้องจะเข้าไปเปิดหน้ามัน เอาแค่นี้เห็นหน้าแค่นี้แหละ
Ada เว้ย
บ้านเลนเนอร์เด็ก น้องเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนน้องเนี่ยใจกล้ามาก
แต่ก็มัน
แต่ว่าน้องจะเข้าไปเปิดหน้ามัน
น้องลง
อย่านะ
ว่ามัน
เลนเนอร์เดี๋ยวบอก เฮ้ยนายก็มาเมื่อแรกจะทำอะไรอีก
จะทำอะไร
ดูน้องจะทำอะไรอีกวะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผม ก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับทุกคน คืนนี้เนี่ยผมกลับมาบริเวณบ่อทรายอีกครั้งนะที่เจอปอบแต่ว่าเมื่อกลางวันเนี่ยผมมาเสร็จแล้วทุกคนรอบหนึ่งนะครับผมเนี่ยไม่เจออะไรเลยนะผมหวังว่า ปอบสาวตัวเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่บ่อทรายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลึกกว่าเดิมทุกคนที่ที่มันเคยอยู่ที่ที่มันเคยอาศัยนะแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาน้องหลงมาด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทุกคนครับอีกช่องหนึ่งผมขอฝากช่องพี่สาวของผมอีกช่องหนึ่งนะทุกคนชื่อช่องนาลีนะครับนี่นะครับพี่สาวของผมนะทุกคน
สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อนารีนะคะ นารีโคราธรรมชาตินะคะ
ครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องนาลีคนรักธรรมชาตินะทุกคนเพราะว่าพี่เขาเนี่ยเห็นพวกเรามาที่นี่นะเขาก็เลยอยากมาถ่ายวิดีโอด้วยนะทุกคนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเองก็เคยเจอนะแต่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจนะถ้าตอนเนี้ยเขาเจอแบบนี้ว่าผมมาทำแบบเนี้ยเขาเองคืนนี้เนี่ยก็อยากลองมาพิสูจน์กับพวกเรานะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์พี่เขาแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยพร้อมแล้วไปกันเลยนะพี่นะ
ค่ะไปเลย
ไปเลยนะเรียมอไปทุกคนเรียกูได้เรียลุเมียญาเนี่ย ตอนนี้ผมเนี่ยจะพา
ผมอยากไปของเรา
น้อง
เลซี่ที่ฉันดูมา
หลงกับพี่นาลีเนี่ยไปข้างหน้านะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางนี้ทุกคนที่เข้าไปข้างในนู่นนะครับ เรียกแค่
ที่ฉันดูคนอุลตร้าแมนยา
น้องบอกว่า ข้างไปอีกไกลไหมผมบอกว่า มันก็พอได้อยู่นะทุกคน เรียกได้เคย ผมบอกว่า บอกน้องว่าเดินให้ระวังระวังนะ คนเห็นแบบเพราะมันเป็นป่า
คือป่านะคะเดินระวัง
หมดเลย น่ากลัวมาก
လေဘူးကညတဲ့ဆူလဘခိုင်
น้องบอกว่า เราต้องระวังมากเลยเพราะว่า ทุกคนผมลืมบอกไปนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันโกนด้วยนะทุกคน เป็นวันโกนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่ทำ นะคะ
ดิสอซาวีดิสอนาฮุดาซาวิเนี่ยทุกคนนะตอนนี้เนี่ย
อืม
เดินไปเดินมาเนี่ยเข้ามาลึกๆเนี่ยเหมือนว่าเราได้ยินเสียงเพลงเลยนะ
ใช่ค่ะ
หมอเนื้อพี่นาลีนะ
ดู ใช่ใช่
เหมือนได้ยินเสียงเพลงเลยนะ
เหมือนได้ยินเสียงเพลงเลยไหม
คนยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่สาวผมเลยนะครับชื่อ พี่ช่องนาลีคนรักธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
อืม
นั่นทุกคน
ต่อ
เหมือนได้ยินเสียงเพลงจริงๆ ชัดมาก
อืม
น้องเริ่มจะเดินข้างหลังผมแล้วนะตั้งแต่ได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ถามว่าน้องใจกล้าไหมก็ใจกล้านะแต่น้องเนี่ยไม่รู้เส้นทางนะแต่ผมเนี่ยรู้นะทุกคน
ဘာလေဒီဖာယိုတဲ့ကိုရစီဖာတော့
น้องบอกว่า ต้องเดินไปอีกไกลไหมผมบอกว่า เราต้องเดินไปอีกไกลนะ ก่อนที่จะถึงต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยทุกคนจำได้ปะ เดินเข้ามาทางนี้ทุกคน ใกล้ถึงต้นไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับ ใกล้ถึงต้นไม้ ต้นใหญ่เนี่ยทุกคนอยู่ข้างหน้าเราเองนะ เลรู้ยังไม่ย่านี่ เลได้แค่
အဲ့ဒီကတင်းစီဖာတော့
ทุกคนจะถึงต้นไม้ต้นใหญ่แล้วนะอยู่ข้างหน้านู่น
ဟိုအမီ
เฮ้ย
အဒနီတော်မီကတဲ့ရနေကတပမှုရနေ
เฮ้ย เค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยทำไมไฟฉายผมเป็นแบบนี้วะ
อืม
เค
ดูแล้วดูแล้ว
น้องเนี่ยเหมือนจะปีเข้าไปแล้วผมบอกใจเย็นมันดุนะวันนี้วันโกน เค เฮ้ยไฟฉายผมเป็นไรวะ
အဲ့ဒါမှကို
ดับเลยอะ เฮ้ย ทุกคนไฟฉายผมอยู่ๆก็ดับนะครับ
အဲ့ဒါမှကိုစင်းနေ
น้องบอกว่าหายไปเลยเดี๋ยว เอาไฟฉายมาดิ ทุกคน เกิดเรื่องอุบัติเหตุนะตอนนี้ไฟฉายผมเนี่ยหายไปเลยนะครับเฮ้ยไม่ใช่หายดิ ไฟฉายผมไม่อยู่ๆดับไปหนึ่งกระบอก
မခနဲ့အဲ့ဒါ
เราต้องระวังตัวทุกคนตอนนี้
တူတော့နှုတ်ပြော
กระตื้อดิกี่หมอ ผมบอกว่าแน่จริงนะให้ออกมานะทุกคน ไฟฉายผมนี้หายไปหนึ่งกระบอกละ
ที่พอดูคู่เหรอ
ฮะ
ที่พอดูคู่ดีกว่า
น้องบอกเหมือนจะมาตรงต้นไม้ต้นใหญ่
เล็กว่าจ้ะ
เดินมาพี่นาลีไม่ต้องกลัวพี่
ต้นไม้
ตอนนี้พี่เขาก็เหมือนจะกลัวๆอยู่นะเขาไม่กล้าเดินตามมาทุกคน
ต้นไม้ต้นใหญ่นี่
ใจเย็นใจเย็นเนี่ยต้นไม้ต้นนี้แหละใจเย็นใจเย็นมันเดินหายไปตรงข้างหน้าเรานี่แหละ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
กระตูหมอ
ข้างหน้าอย่างนี้
อันนี้ว่าดู คุณก็อยากเล่นในเฟือดอ โอเค
น้องเขาบอกว่ารอตรงนี้ก่อนนะน้องเขาจะไป
น้องบอกว่าให้ผมเนี่ยรอตรงนี้นะน้องเขาจะเดินเข้าไปสำรวจคนเดียวแต่ผมก็ไม่ไว้ใจหรอกไอ้ปอบตัวเนี้ย เพราะมันเป็นวันกดเฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ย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 อยู่ด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันทำร้ายน้องว่ะโอ้ย
Mukanya ada close nya ba.
นึกว่ามาจากชื่อชาปะ น้องเจ็บแขนเลยอ่ะ โอ้ย เจ็บแขนเลยนะวันเนี้ย พี่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไปส่งๆ ให้เล่นเนาะ พี่มาเร็วพี่เขาก็กลัวเหมือนกันนะทุกคน
Ada upin.
เหมือนพี่เขาเนี่ยไม่เคยเจอนะครับ ให้เล่นเนาะ ทำไมต้องทำร้ายพวกเราด้วยอ่ะ พวกเรามาดีอ่ะ
ที่กันแล้ว
น้องบอกว่า อย่าไปกลัวเมื่อกี้น้องถูกทำร้ายนะทุกคน เต็มเลยนะครับ
อยู่ที่น้องที่น้องมา เราก็ได้
เลนเนอร์เมื่อเจอพี่นาเลนเนอร์บอดทอจริงวะ ผมอยากจะเห็นหน้า จะทำอะไรมานี่มาหาพี่ เฮ้ยคือจอ
เดี๋ยวก็เรียกว่าไม่ใช่
น้องบอกน้องจะเข้าไปดูหน้า น้องเอามีดไปด้วยอ๋อเอาไม้ไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่นะเว้ย มาบอกแล้วไม่ต้องเข้าไปบ้านเลนเนอร์บ้า บอกน้องแล้ว ว่าห้ามเข้าไป ปอบตัวนี้มันอันตราย พี่ไม่ต้องกลัวนะพี่มาผมอะ ผมจัดการให้ ถ้าเราไม่เข้าไปหามันเนี่ย มันไม่ทำเรานะครับ
โอ้ยกว่าไม่จริง
แต่ถ้าเราเข้าไปหามันเนี่ยมันเอาเรื่องนะทุกคน
ก่อนที่
เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตามันนะไอ้ปอบสาวตัวเนี้ย
แสดงว่า
มันร้ายกว่าที่คิดนะทุกคน
ภาคของ
น่ากลัวมากเลย วีเดกิ ดูดิ น่ากลัวมากทุกคนตอนนี้
เราได้กว่าได้
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ คือมันน่าจะอาศัยอยู่
เนี่ย
อากาลาก็อุดได้ชู
ผมว่านะ
ที่พัดดู
มันน่าจะอาศัยอยู่แถวเนี้ยผมคิดแบบนี้นะทุกคน มันน่ะไม่เรื่อยๆเจ๊ ผมบอกน้องว่าห้ามเข้าใกล้ น้องนี่จะพยายามเดินหาตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไม้ไปตีบ้านเลโจ้หน่อยกี่ป่ะ เอากดตีหน่อยกี่ทิ้งไม้ไปเลย ทุกคนครับเราจะทิ้งไม้นะดูดิให้น้องทิ้งไม้นะเพราะว่าถ้าเราถือไม้ถืออะไรมาแบบเนี้ย มันจะป้องกันตัวเองนะ แต่ถ้าเรามาแบบเนี้ย มันจะไม่ยุ่งกับเราแน่นอนทุกคน มันจะอยู่ของมันแบบเนี้ย ไม่ต้องเข้าไปน้องนี่จะเดินเข้าไปอย่างเดียวอากิเล่อากิเล่ นิ่งดิ่งได้ไหม จด นี่ดูหน้าตามันทุกคน เดี๋ยวผมจะอยู่เงียบๆแล้วก็จะลองสังเกต พฤติกรรมมันนะครับ เดี๋ยวผมจะถามความรู้สึก พี่นาลีนิดหนึ่งนะว่าเขามาเจอแบบนี้เขากลัวไหมอ๋อนอนในที่ใจเหน็บดีก็
มาเจออย่างนี้น่ากลัวมากค่ะกลัวมากไม่เคยเจอ
กลัวไหม พี่เขาบอกว่าพี่เขากลัวไม่ต้องกลัวพี่ นี่แหละ เขาเองก็ยังอายุน้อยๆเลยแต่เหมือนเขาโดนของไง
อืม ใช่
Ada abad dah.
แต่ผมเนี่ย คืนก่อนเนี่ยน้องนันมากับพี่เชนเนี่ยทุกคน ผมเห็นเนี่ยนั่งกินไก่นะแต่คืนเนี่ยเราไม่ได้เอาไก่มานะไม่รู้ว่ามันจะโกรธไม่โกรธเราก็ไม่รู้นะครับ ที่ไม่ได้เอาของมาฝากมัน ผมก็รีบมาด้วยลองดูที่ทุกคน ลักษณะมันเนี่ยน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะสังเกตดูท่าทางของมัน นะฮะโกโวโกโวเจมอ
Tak kelihatan.
ดูมันจะทำอะไรของมันวะ ไปไหน เฮ้ย ไปไหนของมันวะ เร็วๆนี่คุบอก ดูน้องนี่ทุกคนน้องจะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอากิเล่ น้องทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องเฟี้ยงใส่กับทราย
Ada ini lagi.
เมื่อกี้น้องเอาทรายเนี่ย เฟี้ยงใส่นะ
Mungkin ini ban mami lah.
ไม่เป็นอะไรเลยน้องบอก ไม่ต้องกลัว หน้าตามันดุมากทุกคนดูดิ
ไม่ต้องหัวอุ้มเลย
มันไม่สู้หน้าพวกเรานะเหมือนว่ามันตอนนี้มันจ้องน้องคนเดียวนะ พี่กันนะ
เดี๋ยวพี่จะเจ็บไม่เจ็บคอนะ มันอันนี้มากเลยอ่ะ
พี่เขาบอกว่าตอนนี้พี่เขาเนี่ย เริ่มกลัวแล้วทุกคนเหมือนเขาจะไอ้นี่เราอย่างเดียวเลยสวนกลับไม่ต้องกลัวพี่ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัว ไปไหนของมันวะ มันมานี่ละอาจารย์เฮเลลี่อาจารย์เฮเลลี่ ตอนนี้พี่นาลี พี่สาวเราก็เริ่มกระวนกระวายแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้วอ่ะ เขาเองก็เริ่มรู้สึกไม่ดีเขาจะชวนกลับแล้วนะ เนี่ย นี่นะทุกคนเขาไม่กล้ามาใกล้เลยดูหน้าเขาดิเหมือนกลัวมากๆเลยนะครับ นี่ ผมบอกว่าไม่ต้องกลัว
โอ้โบโบได้หรอ
ตอนนี้เราอยู่ใกล้มาก
โบกตีลี
นี่ก็ดูนี่ก็ พี่เขาบอกกับผมว่า เขาเคยเจอนะเมื่อก่อนนะแบบเนี้ยแต่อย่าเข้าใกล้
ada gua ya koi.
ดูดิพี่เขาไม่ให้เข้าใกล้ พี่เขาอยู่นู่นนะแต่น้องหลงเนี่ยอยู่ใกล้มาก น้องหลงเนี่ยไม่กลัว
Tiga ada buku.
น้องหลงก็ไม่กลัวผมเนี่ยก็ไม่กลัวนะทุกคน นึกว่ามาซาเลนเนอร์เบอร์ไม่สั่น
Mana kuam ya?
น้องหลงจะทำเฮ้ยใจเย็นๆกูด้านกับมามือแล้ว นั่นกับมามือแล้ว
Mama. Ulu.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดนะเว้ย เมื่อจะจีโก้ปะ น้องลงใจเย็นๆวะเลนเนอร์เดกี้ เฮ้ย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  ดูนะเว้ย เล่นอะไรเล่นนี่นี่
Ada kecil ku.
บอกแล้วอย่าเข้าไปเลนเนอร์เดกี้เลนเนอร์
Mi kapur kuah mesaja.
เดกี้ น้องบอกว่าน้องจะเข้าไปเปิดหน้ามัน เอาแค่นี้เห็นหน้าแค่นี้แหละ
Ada gue ya.
บ้านเลนเนอร์เดกี้ น้องเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนน้องเนี่ยใจกล้ามาก
แต่แค่มัน
แต่ว่าน้องจะเข้าไปเปิดหน้ามัน
น้องลงขับ
อย่านะ
กล้ามาก
เลนเนอร์เดี๋ยวบอก เฮ้ยนั่นก็มาเมื่อแล้วจะทำอะไรอีก
จะทำอะไร
ดูน้องจะทำอะไรอีกวะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่ต้องเข้าไปแล้วมาอยู่นี่เลย นี่เร็วเร็วนี่นี่เร็วเร็วนี่ ผมก็ระแวงด้วย
Klip kuah camisa.
น้องบอกน้องจะไปเปิดหน้าไม่ต้องเปิดอยู่นี่แหละอูแพ้หรอ เคยจะกระจิกเนโก้
เดี๋ยวจะเปิดหน้าของแต่ก็จะบิดโดนบิดมันน่ากลัวนะ
ทุกคนครับผมบอกเลยว่ามันดุร้ายมาก น้องเนี่ยจะเข้าไปหามันอย่างเดียวเลย ดูหน้ามันดิเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าปอบสาวตรงนี้อย่างอายุน้อย ทุกคนครับแต่ถ้ามากลางวันเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนเขาเนี่ยจะไม่มีอาการที่ดุ นะครับแต่ว่าหาตัวยากมาก
เดี๋ยวไปเหี่ยวแล้วออเดี๋ยวแต่ซิกิจิกูบล็อกกูบอล
น้องบอกว่าต้อง เอาเนื้อมาให้นานๆกินทีนะผมก็ไม่รู้ว่าปอบสาวตัวนี้เนี่ยเขาเลี้ยงไว้หรือเปล่าในบ่อทรายเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้นะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาจะหาของกินที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวอักลานี่เอดออมาอักลาเอดอ
น้องบอกว่าถ้าเราอยากรู้ความจริงถามความจริงเนี่ย น้องเขามีวิธีนะทุกคนแต่ว่าเราต้องมากลางวันที่มันเนี่ยรู้ตัว กว่านี้แต่ถ้ากลางคืนเนี่ย มันจะคุยกับเราไม่รู้เรื่องนะน้องบอกแล้วทุกคนคุยรู้เรื่องไม่ว่าวันเนี้ยเป็นวันโกนด้วยนะครับเป็นวันที่น่ากลัวมากๆนะครับดูมันจ้องเราดิมันจ้องคือมันไม่ได้จ้องผมนะตอนเนี้ยเหมือนว่ามันจ้องน้องหลงคนเดียวมันจะเอาน้องหลงอากินรู้เจ้าหรอกี้ถอยหลังมาอยู่หลังพี่เนี่ยไม่ต้องกลัว กี่เคยหาโคช่วงนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวอู้รู้เจ้าหรอคิดว่า บ้านเรียนนอกตัวดูทุกคนพี่นาลีนี่ดูข้างหลังเนี่ยเพราะพี่เขาไม่เคยเจอนะดูดิ
อะไรเลย
ฮะเฮ้ย ไปไหนของมันวะ
น่าจะ อาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า
เขาเดินไปไหนไม่บ้านมันกันเลยคือโบเจ คือโบเฮ้ย ไม่ต้องตามอากิเล่อากิเล่ อากิเล่ไม่ต้องตามมานี่
นี่มันที่เอดติญา ada usu
มานี่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาเดี๋ยวมันทำร้าย ไม่เอาไม่เอาตัวน้องหลงนี่จะตามอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้
Boleh lah.
ผมบอก น้องว่าไม่ต้องตาม
Ada hama boleh.
บางสาลินเฮ้ยเนื้อคู่โคชุนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับมานี่เฮ้ย อันนี้ จะวิ่งตามมัน เฮ้ยคู่ เฮ้ยเพ่ มานี่อยากไป อากิเล ทุกคนร้องไม่ฟังผมเลยว่ะ เอ้ยมานี่
Ada ma.
กลับมาไม่ต้องไปอากิเล อากิทุกคนน้องตามมันว่ะ น้องเอ้ยพอกลับมาเร็ว ไม่ไปมานี่มานี่ ไม่ไปมาเร็วอากิอากิ
Ada usula.
อากิอากิ อากิทุกคน น้องเนี่ยจะตามมันเดี๋ยวมันทำร้ายแน่นอนกี่เรา ทุกคนผมว่าผมต้องพาน้องกลับแล้วล่ะ น้องเหมือนแบบไม่พอใจอย่างมากนะครับน้องบอกน้องจะเอาให้ได้ น้องจะวิ่งตามให้ได้เหมือนสู้เลยอะ กลับกลับกลับกี่ ผมพาน้องกลับก่อนทุกคน ไม่งั้นเนี่ย ไอ้ปอบตัวนี้เล่นงานแน่ขนาด3คนเนี่ย4คนยังเอามันไม่อยู่เลย แล้วน้องตัวแค่เนี้ย น้องเอามันไม่อยู่ 100% ทุกคน พี่นาลี เราต้องกลับกันแล้วพี่
ใช่ก็ต้องกลับกันแล้ว
อย่างเงี้ยมันน่ากลัวมาก
อย่างนี้มันน่ากลัวมาก
พี่กลัวไหม
กลัวกลัว
พี่เขากลัวนะทุกคน อย่างนี้เราก็ต้องพาน้องกลับก่อนทุกคนครับ ยังไงคลิปเนี่ยผม พาพี่นาลีแล้วก็น้องหลงเนี่ยมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูเลยนะ แต่น้องนี่อยากจะตามมันเหลือเกินในก็เล็บบอกเจ้ามาแล้วผมจะถามน้องนิดหนึ่ง
这个新娘我在屋去了。
น้องอยากจะรู้ว่ามันเนี่ยนอนที่ไหน ทุกทีแบบเรียนจะเนี่ยว่ามันอันตรายวะเอาก็ ผมบอกว่า น้องว่าที่หลังไม่ต้องทำแบบนี้อีกนะ มันอันตรายนะ เป็นอะไรไปเนี่ย พี่ต้องรับผิดชอบนะ เอาอย่างนี้ทุกคน โกกี่วะ
เจ้า
ฮะ น้องบอกว่าให้กลับนะ น้องจะกลับก็กลับนะ
จะทำมาคน
กลับนะพี่นะ
กลับแล้วก่อนแล้วเนาะ
ทุกคนครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไปติดตามพี่นาลีคนรักธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ให้ผมเนี่ยมียอด Subscribe เนี่ยภายในปีเนี่ยขอให้ถึง 100,000 sub นะทุกคน ยังไงก็ช่วยๆกันนิดนึงนะครับ ยังไงก็วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ย ฝากช่องพี่นาลีอีกครั้งหนึ่งนะ พี่นาลีคนรักธรรมชาติใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะพี่นารีคนละธรรมชาตินะคะ
ครับทุกคน
ขอฝากช่องด้วยนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่นาลีด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะบอกน้องนิดหนึ่งว่าอย่าดื้อนะช่วงที่นากี้เหลืออยู่วะ ที่เรื่องที่หลังอย่าดื้อนะนากี้ดี
อะไรตีกู
อย่าวิ่งเข้าตามมันแบบนี้เหลียคู่โบดกีข้าจะกระจิกเนโก้เดี๋ยวมันจะบิดคอนะ
เดี๋ยวสิญามาได้อุชเลย
น้องก็ยังจะบอกกับผมว่าอยากรู้จริง ๆ ว่ามันนอนไหน ผมว่าผมต้องพากลับแล้วทุกคน ไม่งั้นน้องไม่ยอมแน่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ